สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงกันนะคะแล้วเธอเองก็ถือได้ว่าเป็นเด็กอายุน้อยอีกคนนึงแต่ว่าก็ถือได้ว่าอยู่ในวงการเนี่ยมานานแล้วนะคะปัจจุบันก็อายุ 17 ย่างเข้า 18 แล้วเธอเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าทำงานเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้นะคะสำหรับผลงานของเธอก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตงานรับเชิญต่างๆผลงานเพลงนะคะรวมทั้งตอนนี้นะคะก็ใกล้ที่จะได้รับชมแล้วนะคะสำหรับละครของเธอเรื่องสิงโตลำซิ่งนั่นเองหลายๆคนก็ต่างรอติดตามนะคะแล้วก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับยูกิเองเนี่ยนะคะอย่างล่าสุดก็เหมือนว่าเธอเนี่ยนะคะก็แบบว่าได้มีการโพสต์แคปชั่นนะคะลงบน Facebook ของเธอนะคะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่า มีการพูดถึงกันว่าแบบเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนว่าครั้งนี้ก็เป็นข้อความที่เหมือนว่าก็จะออกแนวเศร้าๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเธอเองก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงกันโดยครั้งนี้นะคะยูกิเธอได้มีการโพสต์ผ่านหน้า Facebook ของเธอนะคะว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเรานอนหลับโดยไม่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกกินข้าวโดยไม่มีเรื่องให้คิดฟังเพลงโดยไม่มีใครอยู่ในนั้นยิ้มโดยไม่ฝืนมองท้องฟ้าโดยไม่คิดถึงใครสักคนให้รู้ไว้ว่าวันนั้นเราแข็งแรงมากพอและจะไม่กลับไปมองและไปเป็นแบบนั้นอีกเลย Love yourself นะยูกิประมาณนี้นะคะ ครั้งนี้นะคะเธอเองก็ได้มีการมาโพสต์แล้วก็เห็นแฟนๆเนี่ยนะคะก็น่าจะมีการเป็นห่วงกันว่าเธอเนี่ยเกิดอะไรขึ้นถึงได้มีการมาโพสต์เศร้าแบบนี้นะคะหลายๆคนก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะส่งกำลังใจให้กับยูกิเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะหลายๆคนก็ได้มีการส่งกำลังใจให้เธอนะคะว่าแบบสู้ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแฟนๆนะคะก็คอยส่งกำลังใจให้อยู่ไม่ห่างเลยนั่นเองนะคะก็แน่นอนนะคะว่าก็อยากให้เธอเนี่ยแบบโฟกัสในการทำงานของตัวเองแน่นอนว่าเธอเองก็มีเรื่องทุกข์ใจอยู่เหมือนกันนะคะหลายๆคนก็บอกนะคะว่าก็อยากให้เธอเนี่ยผ่านมันไปได้ด้วยดีในทุกๆเรื่องนั่นเองนะคะครั้งนี้ยูกิก็ได้มีการออกมาโพสต์ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับยูกิที่เธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์สำหรับเรื่องราวนี้นะคะแฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราก็ได้เห็นกันแล้วแฟนๆก็ต่างแบบว่าสนับสนุนพูดถึงกันเนี่ยตลอดเลยนะคะเกี่ยวกับผลงานของเธอซึ่งตอนนี้นะคะเธอเองก็มีผลงานที่แบบหลากหลายมากๆเลยนะคะแฟนๆก็แบบว่ารอสนับสนุนรอติดตามอย่างตอนนี้นะคะเพลงของเธอก็เรียกได้ว่ายอดวิวเนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงมากๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่าเป็นกำลังใจให้กับยูกินะคะแล้วก็รอรับชมผลงานเพลงของเธอนั่นเองนะคะก็เชื่อว่าเพลงของเธอนะคะเธอก็น่าจะมีการแบบปล่อยเพลงนะคะแบบสนับสนุนกันได้นะคะสำหรับผลงานของยูกิที่มีการปล่อยออกมาเนี่ยเรื่อยๆเลย ก็ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกันนะคะ แฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงแล้วก็สนับสนุนเธอเนี่ยมาโดยตลอดนะคะ แล้วยูกิเองเธอก็ได้มีการอัปเดตผลงานของตัวเองเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆเลย แล้วก็แฟนคลับ FC เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดนะคะ ยังไงนะคะ ถ้ามีเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตเอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งสำหรับโพสต์ของยูกิที่ทำเอาแฟนๆหลายๆคน ก็เข้าไปส่งกำลังใจให้กับเธอกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะ และเนี่ยแหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกินั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ